สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Union Radio ครับ อยู่กับรายการ acm Action นะครับดำเนินรายการโดยผมแบงค์ยูเนียนนะครับ รายการที่จะนำเรื่องราวในวงการอนิเมะซีรีส์และภาพยนตร์มาพูดคุยกันนะครับ โดย base หนักส่วนใหญ่ของรายการก็คือเป็นอนิเมะนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นซีรีส์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นภาพยนตร์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำคอนเทนต์ของผมนะครับ ก็จะเป็นอนิเมะเป็นหลัก เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะนะครับ ส่วนซีรีส์กับภาพยนตร์ผมก็ชอบดูนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคอนเทนต์รองในรายการนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำรายการแล้วเพื่อให้ง่ายต่อทีมงานของผมเองนะครับ ก็แล้วแต่สัปดาห์นะครับที่จะเอาเรื่องไหนมาพูดกันนะครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องที่จะมาพูดกันถึงสองเรื่องนะครับ ก็คือประเด็นในตอนนี้นะครับของคิมิซุโนะยายบะนะครับ หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับ ที่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันซากันไปหรือยังนะครับ ในช่วงที่คลิปได้ออกอากาศนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมอัดในวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม เดือนเดือนสามนะครับ เดือนมีนา สองห้าหกสาม สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันอีฟนะครับ ก่อนวัน White Day นะครับผม หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ ว่าวัน White Day เนี่ยมันคือวันอะไรนะครับอขอให้ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ในวัน White Day เนี่ยเป็นวันที่นะครับ อารมณ์เหมือนวันวาเลนไทน์ครับ แต่เป็นวันที่ฮิต ส่วนใหญ่นี่จะเป็นในญี่ปุ่นเนาะที่เราจะเห็นกัน วันวาเลนไทน์เนี่ยมันจะเป็นวันที่ผู้หญิงเนี่ยให้ให้ของให้ช็อกโกแลตกับผู้ชายนะครับ ส่วนวัน White Day เนี่ยมันเป็นวันที่ผู้ชายเป็นคนที่ตอบแทนผู้หญิงนะครับ ซึ่งสาเหตุของ White Day ที่มาเนี่ยมันมาจาก มาจากผ้าเช็ดหน้านะครับ ที่ผู้ชายได้ให้กับผู้หญิงนะครับ ในวัน White Day นะครับ ก็ให้ข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ถือว่าเป็น fact นะครับ เพื่อประดับสมองทำให้เรานั้นเกิดการประเทืองปัญญานะครับ เรามาเข้าสู่ประเด็นหลักของวันนี้กันดีกว่าครับผมคิมิซุโนะยายบะนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเกิดมานะครับ เพราะว่ามันรู้สึกจะมีเพจอยู่เพจนึงหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้มา อ่าเหมือนแบบอืมอวยคิมิซึโนะยายบะเนาะเกินจริงนะครับผม ในเรื่องราวที่ว่าอ่าเป็นอนิเมะที่ดีที่สุดประจำปี สองพันสิบเก้า เป็นอนิเมะที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับผมดีที่สุดตลอดกาล ก็ว่ากันไปครับ whatever นะครับผมอ่า แต่ก็มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาเหมือนเชิงหมั่นไส้หรือมั้งไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบไม่ชอบคิมิซึโนะยายบะไม่เชื่อไม่ใช่ว่าน่าจะไม่ชอบผมคิดว่า เขาน่าจะรำคาญนะครับน่าน่าจะรำคาญมากกว่าเนาะแล้วก็มีคนรีวิวตั้งหลายคนนะครับใน เอ็ม เอ แอล อ่า ที่ให้ไม่ดีบ้างก็มีนะครับแล้วก็มีการกระทบกระทั่งของคนสองกลุ่มนี้นะครับ โดยกลุ่มที่ไม่ชอบคิมิซึโนะยายบะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกพวก อ่าพวกที่ดูยายบะนะครับคิมิซึโนะยายบะว่าเป็นพวก มักเกิลนะครับมักเกิลเนี่ยก็มาจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่ อ่าเป็นชื่อเรียกของ บุคคลที่ไม่มีพลังนะครับคนที่มีพลังพิเศษเนี่ย พวกที่เป็นพ่อมดแม่มดเนี่ยในโลกแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับจะเรียกพวกคนที่มีพลังพิเศษหรือคนธรรมดาว่ามักเกิลนะครับ ก็มันมาจากคำนี้ก็เลยเป็นการแบ่งแยกกลุ่มกันนะครับผม ก็ ถ้าเข้าสู่ประเด็นหลัก นะครับก็ความคิดส่วนตัวของผมนะครับที่มีเกี่ยวกับคิมิซึโนะยายบะที่ได้รับรางวัลเนาะในปีที่แล้วบ้างนะครับแล้วก็ ในกระแสต่างๆของคิมิซึโนะยายบะแล้วก็ ในตัวเรื่องของคิมิซึโนะยายบะนะครับดาบพิฆาตอสูรนะครับ ส่วนตัวของผม ผมเฉยๆนะในเนื้อเรื่องของคิมิซึโนะยายบะ นะครับผมเฉยๆมาก ไม่ได้ว้าวไม่ได้ว้าวขนาดนั้นกับเรื่องแล้วก็ไม่ได้ คิดว่ามันแย่นะครับก็สามารถดูได้แต่ว่ามันเป็นการดูที่ฆ่าเวลามากกว่านะ สำหรับผมผมยอมรับเลยผมดูคิมิซึโนะยายบะไม่จบนะครับดูไปครึ่งครึ่งเรื่องเองมั้ง ประมาณครึ่งซีซั่นนะครับผมจำไม่ได้มีกี่ตอนนะครับผมดูประมาณสิบตอนมั้ง สิบตอนสิบตอนสิบเอ็ดตอนประมาณนี้ผมก็ไม่ได้ดูต่อนะครับเพราะว่า ก็มีเรื่องอื่นที่ติดมากกว่านะครับในช่วงนั้นเนาะก็ไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็ผมคิดว่ามันสำหรับผมส่วนตัวฉากแอคชั่นมันดีก็ถือว่าดีนะครับถ้าถ้าคิดว่าดูว่าดูฉากแอคชั่นเพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะที่มาจาก Ufotable อยู่แล้วนะครับเพราะ Ufotable ทำ แอคชั่นได้ดีอลังการนะครับเอฟเฟกต์สุดยอดตูมตาม ซี จี ดีมากนะครับแต่ในการดำเนินเนื้อเรื่องในบางช่วงบางตอนนะครับผมคิดว่า ไม่ดีนะครับแล้วก็ ปูเนื้อเรื่องที่บางเกินไปมัน soft มากครับมันอ่อนอ่อนอ่อนมากเลยเนาะ ใน การเรียนรู้ของตัวละครที่จะเป็นการปรับปรุงอ่ามันไงอ่ะมันเชิงแบบการเรียนรู้ตัวละครการพัฒนาของตัวละครมันมัน มันมันมันไม่ได้เป็นสเกลที่ อืมมันสมเหตุสมผลนะครับมันมันไม่ได้เป็นสเกลที่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ อ่า ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มันแบบ อ่าช่วงแรกมันอาจจะ potential ต่ำใช่ไหมแล้ว อยู่ดีก็ potential ก็ก้าวกระโดดนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะสำหรับผมมันก็ ที่ผมไม่ดูก็เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่มันเรื่องเนื้อเรื่องมัน มันเหมือนเรียบเรียงไม่ไม่ดีนะผมไม่อยากจี้จุดว่าเป็นจุดไหนนะครับก็เหมือนจะทำให้ spoil ได้นะครับแต่ทั้งทั้งที่รู้ว่าคนดูเยอะแล้วแต่ก็ไม่อยากจะ spoil นะครับผมไม่อยากจะ spoil เนาะ อ่า มันก็ เป็นอะไรที่ คนชอบเนาะอืมหลายหลายคนชอบ ผมยอมรับเลยคนรอบๆตัวผมหลายหลายคนเนี่ยเพื่อนๆผมอ่าก็ชอบกันหลายคนนะครับสำหรับเยบะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับมันก็จริงๆผมยอมรับเลยแหละผมไม่ชอบถ้าพูดตามตัวผมเลยผมไม่ชอบแล้วเหมือนจะมีวลีหนึ่งนะครับที่ดังในตอนนี้รู้สึกจะเป็นวลีที่ว่า อ่าด่าเยบะแล้วดัง <laughs> นะครับผมก็ ถือว่าเป็นการที่ผมมาเกาะกระแสเนาะ เกี่ยวกับคิมิซุโนะยายบะนะครับอืม มีอะไรที่พูดถึงยายบะได้อีกวะมี อ่าเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ ตอนนี้เรื่องกระแสมังงะมั้ง อ่าเรื่องกระแสมังงะนะครับรู้สึกว่า ติ่งของเขาเนี่ยจะไปอ่าไป diss ไป diss เรา อ่าเริ่มลามเริ่มลามปามแล้วก็เป็นไฟลามทุ่งแล้วนะในตอนนี้ก็คือ เขาเขาตอนนี้เขาเริ่มไปงัดแล้วไปงัดกับ กลุ่มของวันพีซเนาะแฟนวันพีซที่ว่า ขายได้มากสุดขายมังงะได้มากสุดใช่ไหม รู้สึกจะเป็นเรื่องนั้นนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอ่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายเป็นแผลในวงการอนิเมะเรานะครับวงการคนดูอนิเมะมังงะ อ่าคนที่ดู อ่าอ่าน light novel นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเป็นสิ่งที่อ่าทุกคนไม่ควรทำ นะครับและแฟนๆทุกคนไม่ควรทำเลยนะครับถ้าเราไม่ชอบผมคิดว่าเราควรเก็บไว้ในใจเราไม่ควรไป diss กัน เราควรจะ run วงการทำให้วงการเนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าวงการคนดูอนิเมะเราเนี่ย เอาผมดูจากในไทยนะดูจากในไทยผมคิดว่ามันวงการเรามันเล็ก วงการเรามันเล็กมากผม ผมอยากให้วงการเรามันแบบ ทุกคนช่วยกัน run เสริมสร้างกันแนะนำกันเฮ้ยไปดูเรื่องนี้สิไปดูเรื่องนั้นสิเรื่องนี้เจ๋งนะ อะไรอย่างนี้เรื่องนี้เท่มากเรื่องนี้อ่าเนื้อเนื้อเนื้อเรื่องดีมากอะไรแบบนี้ ครับผมผมอยากให้ไปเป็นแบบนั้นมากกว่าไม่ใช่มาดิสกันเองเนาะ มันจะทำให้วงการไม่เดินหน้าไม่พัฒนานะครับ เออ นะครับถ้าไม่ชอบก็ควรเก็บไว้เนาะ บางสิ่งบางอย่างนะครับอ่าแต่ว่าถ้าผมทำเนี่ยผมก็ได้เหมือนกันนะครับก็ มันอาจจะเป็นเหมือนแบบการที่ว่าอืมอะไรกะ แฟนคลับของยายบะเขาแบบเหมือนไซโคเนาะแล้วเป็นพวกแบบดูอนิเมะ normie พวก normie ผมพูดได้ชัดเปลี่ยนไหมว่า normie เหมือนพวกไอ้นี่มากกว่าเหมือนพวกที่แบบอืมดูอนิเมะไม่เยอะเขาผมผมไม่แน่ใจว่าเขาดูอนิเมะกันเยอะไหมสำหรับ แฟนคลับของยายบะเนาะอ่าเขาอาจจะดูไม่เยอะก็ได้ในปีนึงอะไรเงี้ยปีนึงเขาอาจจะดูแค่สิบเรื่องอะไรเงี้ย ดูแค่ห้าหกเรื่องในปีนึงเพราะว่าปีนึงก็ออกมาประมาณเกือบร้อยกว่าเรื่องเนาะ อ่าเขาอาจจะประมาณนั้นแต่ว่าในสเกลของส่วนตัวผมเนี่ย ซีซั่นนึงเนี่ยผมดูประมาณแปดเรื่องอยู่แล้วเจ็ดแปดเรื่องเก้าเรื่องอยู่แล้วเพราะว่า ผมชอบดูอะไรแบบนี้แล้วผมก็เอามาลองเขียนอะไรดูนะครับผมรู้สึกว่ามันช่วยผมได้ในยามว่างเนาะ อ่า น่าจะประมาณนี้สำหรับ คิมิซุโนะยายบะนะครับสำหรับสำหรับประเด็น สรุปเลยนะครับผมส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบเลยนะครับในการที่ออกมากันอย่างนี้ นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นใจเย็นกันนะครับ calm down is is calm down man calm down นะครับ ก็ วันนี้ podcast ก็น่าจะมีกันประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ได้เหมือนกันนะ <laughs> นะครับผมก็ฝากแชร์ด้วยนะครับถ้าฝากถ้าชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมและทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็ มีให้รับฟังใน แพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับก็คือ SoundCloud แล้วก็ Spotify นะครับผม มีแฟนเพจ Facebook นะครับแฟนเพจ Facebook นะพูดไม่ชัดนั่นแหละ Union Radio นะครับ Thailand ไป กดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็จะมีหลายข่าวสารนะครับ อัปเดตแล้วก็มีแอดมินเราดูแลอยู่ในนั้นนะครับผมก็สนใจหรือว่าสงสัยในประเด็นไหนไปถามได้แล้วก็รู้สึกยังไงกับคิมิซุโนะยายบะก็คอมเมนต์กันไว้ใต้ล่างได้นะครับผม ในสอง อี พี แรกเราจะยังไม่มีเรื่องหนังแล้วก็ซีรีส์เนาะแต่ว่า ก็ตามความรู้สึกผมแหละ <laughs> เพราะว่า อ่าอนิเมะผมดูอนิเมะเป็นหลักเนาะแต่ว่าทำรายการมาเพื่อให้มันสบายต่อผมมากมากกว่านะครับ อ่าถ้าท่านใดที่ อ่าชื่นชอบดูหนังดูซีรีส์อยู่แล้วก็ดีแล้วครับผมดีแล้ว นะครับก็มาแนะนำผมได้นะครับว่าอยากให้พูดถึงเรื่องไหนประเด็นเรื่องอะไรก็ พูดถึงได้นะครับผมจะเก็บไว้พิจารณานะครับแล้วก็เหมือนว่าเป็นแนวทางให้กับสำหรับท่านใดที่ดู ซีรีส์แล้วก็ ภาพยนตร์นะครับผมลองมาดูอนิเมะบ้างนะครับ สนุกเหมือนกันไม่ต่างกันครับผมมันอาจจะ หลายท่านอาจจะคิดว่ามันเด็กมันมัน มันมันมันไม่เด็กแล้วนะครับหลายเรื่องก็เรทสิบแปดเรทยี่สิบ อ่า เรทสิบห้ากันแล้วเนาะหลายเรื่องก็มีเนื้อเรื่องที่ดีดึงอารมณ์ได้สุดยอดก็มีตั้งหลายเรื่องนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมก็เจอกันใหม่ใน ครั้งหน้าๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับรายผมแบงค์ยูเนียนกับรายการ ACM Action นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขและดูอนิเมะซีรีส์ภาพยนตร์ อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ